สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูรางวัลส่วนบุคคลกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าหลังจบการแข่งขัน ก็จะมีพิธีการมอบรางวัลส่วนบุคคล ให้นักกีฬาแต่ละคนนะครับ ซึ่งผลรางวัลมีดังนี้ครับ หัวเสายอดเยี่ยมก็คือเพียวกับสีทีนะครับ บอลเร็วมีเบอร์ สิบห้า ของเวียดนามกับทิชากร เซตยอดเยี่ยมก็เป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากกัปตันคนเก่งของเรา ผู้พรพันธ์เกิดปราดครับ และรางวัล เอ็ม วี พี ผู้เล่นทรงคุณค่า ก็คือบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับ ก็ต้องให้จริงๆครับบีมน่าจะเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้มากที่สุดในรายการนี้แล้วครับ ฟอร์มสุดปังมากๆ ตบแต่ละลูกหนักคม และรับยากมากๆครับ เป็นแต้มตลอด ยินดีกับบีมด้วยนะครับ สมมง สมราคา รางวัล เอ็ม วี พี ทรงคุณค่า สุดปังมากๆครับสาวไทย